สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Identity V กับเกอิชาเหมือนเดิมกับช่องแมนยู Channel ตอนนี้เราก็จะพาสีเนี่ยว่างๆอะเนาะสีว่างก็เลยทุกคนวันนี้เราว่างก็เลยจะมาตบเซอร์เล่นเฉยๆก็แบบว่าอยากจะมาแบบยังจะมาดูปฏิกิริยาของเสือว่ามันทำอะไรกันสีก็ไม่ค่อยได้มาออกคลิปนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะพาน้องสีของเราเนี่ยไปหาผู้เลยไปหาเซอร์ <laughs> โอ้ยสีชอบค่ะผู้อ่ะหนูชอบเดี๋ยวใจเย็นสีเธออย่าเพิ่ง เกินนะจ๊ะ และวันนี้เราจะเอา skin นกยุงม่วงที่ไม่ค่อยได้นิยมเล่นเดี๋ยวนี้นะคะทุกคนหรือว่านิยมวะไม่รู้เหมือนกันอะเออแต่ผมว่าไม่ค่อยเห็นช่องใครเอามาลงแล้วเนาะคือเราจะพา skin เนี้ยไปลงนะคะให้สีกับ skin นกยูงม่วงกลับมามีตัวตนอีกครั้ง เออคือเรามีเรื่องจะมาบอกเหมือนกันนะทุกคนทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมต้องมาอ่านในนี้ไปก๊อปของนักแข่งมาหรือเปล่าไปก๊อปของคนนู้นคนนี้มาหรือเปล่าไม่ได้ก๊อปแต่อย่างใดเนี่ยดูชื่อนะครับทุกคนแล้วกลับไปดูคลิปถัดๆไปนะฮะว่าชื่อมันยังเป็นแบบนี้ไหมเออนี่คือชื่อผมนะครับถามว่าเอ้านี่ทำไมไม่อ่านนี้นั้นแหละอ๋ออ่านไม่ทันจ้านึกว่าแบบว่าจะเอาสีที่แบบว่ามาเล่นแล้วก็แบบแพ้ก็เลย อืมก็เลยไม่ได้อ่านเนาะอืมไอช่วงที่เด็ดๆไม่ไม่ค่อยได้อ่านหรอกไอช่วงที่แบบไม่เด็ดอ่ะอืม ไม่เออเอามาอัดจริงๆเอาไปลงจริงๆแต่ว่าได้ยินเสียงคนปั่นอยู่แถวนี้ใครน่ะวินาอีฟลงไปข้างล่างอย่าไปเอาตัวอื่นกันตรงนั้นเครื่องสั่นนะคะเดี๋ยวซีเขาไปหาก่อนเออเออเออมานี่โอ้โหอยู่กันสามคนเลยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะ ฉันขอเอาผู้ป่วยเบอร์หนึ่งก่อนนะคะพี่คะ มาหาสีเธอนะคะเออสีอุตส่าห์มาดีทำไมพี่ถึงพับไม้สีสีเอาอยากเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้ว คนเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้วเด้อเดี๋ยวสีขอพุ่งตามก่อนนะคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนวะอ๋อนั่นไง หาเกือบไม่เจออึบเจอเอิงเอิงไม่โดนอ่ะจะจะจะไปไหนอ่ะจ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 ะ ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนโอ้หายใจไม่ทันสีหายใจไม่ทันอย่ามาพามาเสียสีอืมอย่ามาทำนิสัยอย่างนี้นะจ๊ะ จะไปหน่อยมาหาสีเลยนะคะมาหาสีสีบอกดีๆแล้วก็ไม่ชอบ มานั่งเก้าอี้เลยนะจ๊ะคือตอนนี้ เราก็แบบว่า กำลัง สงสัยกับมันอยู่นะฮะว่าทำไม ถึงภาพมันซูมไกลจังวะ เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ช่างมันเถอะแต่ว่าเราต้องเล่นให้จบคลิปนะ คือมันอาจจะแหลกๆนิดนึง เออ มาช่วยกันเออเออเออมาช่วยกันเออเป็นสไปเดอร์แมนไปละ เป็นสไปเดอร์แมนไปละ อ้าว คลิกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ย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 วมันช่วยกันกูจะพูดอะไร เมื่อกี้ลิ้นพันอ่ะ เออไปนู่นแล้ว คนที่ชอบเป็นสไปเดอร์อ้าว เมื่อกี้บิงติด เมื่อกี้พุ่งติดอะทุกคนสงสัยสีแบบตัวใหญ่เกินเนาะ แต่ไม่เป็นไรแต่เรายังตามทันมาอยู่ดี ไปไหนคะมาหาสีเถิดนะ มานี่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 อันนี้อันนี้จะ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 ไอ้โชไม่โดน ไม่โดนไม่โดน แต่ว่ากูตีก็ไม่โดนเลยอือหือตีไม่โดนเลย โอ้โห ขนาดง้างตีนะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นั่น มาหาฉันเถอะนะ จะพับไม้ใส่ทำไม โอ้ยอันนี้ก็ตีไม่โดน อือหือ เออ เกจะเกชาจะแขนสั้นไปไหนนี่เฮ้อ เออ จะแขนสั้นไปไหน แล้วอันนี้อะไร อยากเจ็บเหรอ ฮะ อยากเจ็บเหมือนเพื่อนเหรอ ฮะ มามามาจะทำให้เจ็บตายหรือ เออ จะเอายังไง จะเอายังไงหืมหืมหืมจะหนีไหม ไม่หนีตายนะคะ ไม่หนีสีค่านะคะ อืมอืมไม่โดน เมื่อกี้มันไม่โดนได้ไงวะ มันควรที่จะเดิน เดี๋ยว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 ขอปล่อยไอ้นี้ไว้ก่อนเดี๋ยวฉันกลับมาเคลียร์รายงานกับแกแน่ แต่ขอเอาพี่เบอร์หนึ่งไปนั่งก่อนนะคะ อ่า มานั่งเก้าอี้ตรงนี้เลยเด้อ แต่ว่ามีนะอีมารอ standby แล้วอย่าคิดว่าฉันจะช่วยได้ เอ้ย อย่าคิดว่าจะช่วยได้ จะมาช่วยกันเหรอ ฉันไม่ให้ช่วยหรอกนะ จะไปไหน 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 โอ้โห มันสไปเดอร์แมนไปแล้วน่ะโอ้ย อันนี้ก็มาขวางฉันเหลือเกิน ขวางเหลือเกิน อะไรเนี่ย อ้าว พี่ผู้ป่วยเบอร์ พี่ผู้ป่วย ผู้ป่วยอีกแล้ว ผู้ป่วยเบอร์สองมาทำอะไรตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องตีซ้ำไปเลยนะคะทุกคน เราไม่ต้องไปกลัวว่าเออเราแพ้ เพราะว่าหลังเกมเราจะได้แบบมันจะได้ตายรัวๆอะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็จับมานั่งเก้าอี้ตรงนี้เลย แต่ว่าคือฉันเห็นนะว่ามันวิ่งกันไปทางนั้นน่ะ นางนาอีฟจะมาช่วยเพื่อนเหรอจ้ามา มา มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวสีขอตีก่อนนะจ๊ะป้วง ป้วง ป้วง คนป้วงเท่านั้นที่จะสามารถป้วงได้ มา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 โมโมซีแบนลืนลืนมิ โมโมซีแบนลืนลืนมิ อย่าสไปเดอร์แมนนะจ๊ะ สีตีนะจ๊ะ สีตี อ่าเดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้ไอ้คิกเก็ตมันทะลุกำแพง ทุกคนเห็นอย่างที่เราคิดไหมครับ เมื่อกี้คิกเก็ตมันทะลุกำแพง อ้าว แล้วมีคนหนึ่งไปทางนู้น แต่ว่าเราขอมาเก็บงานของน้องอันแนวนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพังอันนี้ก่อน ขอพังลูกบอลของคิกเก็ตก่อนนะจ๊ะ มานั่งเลย แล้วก็จับพี่ผู้ป่วยเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองวะ เบอร์หนึ่งก็ได้ เบอร์หนึ่งมานั่งก่อนเด้อ แต่ว่า อืมมีคนแอบฮิวกันอยู่ตรงนั้นนี่เหรอคริกเก็ตอย่ามาฮิวเพื่อนนะจ๊ะฉันจับฟาดตรงตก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 ตบตบเด้อเออไม่โดนอือเกชาแขนสั้นเกินอืมจะไปไหนอันนี้มันต้องโดนเราไหมต้องโดนเราไหมอันนี้แค่ตรงนี้ต้องโดนต้องโดนต้องโดนไม่โดนก็ต้องโดนเออแต่ว่าจะไปไหนฮึฮึพุ่งผีหุงแล้วก็ฟาดไปเลยเอานายอีฟดันมานายอีฟดันมาช่วยช่วยไม่ทัน <laughs> นายอีฟช่วยไม่ทัน <laughs> นายอีฟบอกกูไม่นะเพื่อนเอ้ยเอออ้าว แปลก กระค้างกระตุกกระตุกเอ้าแต่ว่าดุมช็อกไปก่อนเด้ออะไรโทษโทษแต่ว่าฉันขอจับนักคริกเก็ตมานั่งก่อนเด้อเพราะว่าเออเออนายอีฟเนี่ยใช้ลูกเองไปละ มาเดี๋ยวเราจับคริกเก็ตไปนั่งก่อนพี่นี้คือแบบว่า เดี๋ยวเราต้องมองเสาไฟฟ้านะคะว่ามันจะสั่นหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะ ฉันเห็นรอยเท้านะว่าใครเข้ามาน่ะ นางผู้ป่วยเบอร์สองแกจะเข้ามาทำไมเฮ้ยแกจะเข้ามาช่วยเพื่อนเหรอเข้ามาช่วยอย่างนี้ก็ตายสิครับสงสัยแตะเพื่อนแล้วมันไปดูโดนช็อกอะมาอยู่จับไปนั่งเก้าอี้นะอ้าว อ้าวยอมแพ้กันไปเสียแล้ว อ้าว เออ โนเนก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกชาในคลิปว่าเกชาว่างก็เลยมาตบโซนเล่นๆโดย skin เอานกยูงม่วงกลับไปเล่นแบบว่าที่ skin ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน ผมพูดว่าไม่ค่อยได้เล่นนะไม่ได้พูดว่าไม่เคยเล่นเลยพูดว่าไม่ค่อยเล่นมากกว่าเนาะเออก็เพราะว่าไม่ได้เห็นคลิปไหนลงเลยก็คลิปนี้ไม่มีอะไรลงมากเนาะแต่ว่ามี skin เกรสกลับมาใหม่ด้วยเก๋เดี๋ยวจะจะหาตังไปเติมอยู่นะจ๊ะรอ skin เกรสเข้ามาวันที่ยี่สิบเก้าไหม ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้วันที่สิบหกไม่ก็ยี่สิบเก้าอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีเนาะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีอีกคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรแล้วว่าถ้ากิน skin เกรสเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเด้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ